สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของมหัศจรรย์บำบัดนัดกับหมอนะครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมรูหลาแล้วก็พี่ใหม่นะครับเมื่อสักครู่นี้ช่วงเบรกที่แล้วเนี่ยเราค้างกันไว้ถึงเรื่องโรคมะเร็งนะฮะโรคมะเร็งนี่มันร้ายกาจมากนะพี่ใหม่นะ
ค่ะ ครับ ใช่ ใช่
มันฆ่าชีวิตคนที่เรารักไป บางครั้งมันโหดร้ายจนเกินไป
แต่มีคนหนึ่งที่ทำให้มันไม่สามารถจะพรากคนที่เรารักไปได้นะ
คือคนที่เรากำลังเชิญมาใช่ไหมฮะ
ที่เราเกริ่น <laughs> ใช่ค่ะอย่างที่หมายบอกคุณผู้ชมไปในช่วงที่แล้วนะคะว่าทำไมนะคะบุคคลท่านนี้หรืออาจารย์ท่านนี้ที่จะเป็นแขกรับเชิญมาพูดคุยกับเราในรายการตรงนี้นะคะถึงได้มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะชีวิตท่านซึ่งบอกว่าเคยเป็น
ครับ
นายช่างนะคะทำงานเกี่ยวกับใช่ปัจจุบันนี้ท่านมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของแพทย์แผนไทยคือแล้วไม่ใช่ว่าศึกษาแค่ว่านิดๆหน่อยๆนะคะเมื่อสักครู่คุยกับอาจารย์อยู่นอกรอบโอ้โหอาจารย์ลงลึกอะแล้วเอาจริงอะคือต้องรู้หมดว่าคุณต้องรู้ระบบในร่างกายของคุณให้หมดคุณถึงจะดูแลรักษาร่างกายของคุณได้
ในอดีต ครับ อ่าฮะ ครับ อืมอืม อืมอืม ต้องชัดเจนนะต้องชัดเจน
ใช่เพราะฉะนั้นน่าสนใจอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ
ครับ
ได้มีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์แล้วถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีปัญหานะคะอยากจะถามอาจารย์อะไรในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ได้เลย
ครับ ครับผมนะครับเรียนเชิญนะครับอาจารย์อัครพรวิมลจิตรารมณ์นะครับแพทย์แผนไทยนายช่างและสิ่งแวดล้อมแพทย์ทางรอดครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์ทางนี้เลยค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
เชิญครับ
จะนั่งนี่ดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับแหมอาจารย์มาแนวแพทย์ทางรอดคนอื่นเขาแพทย์ทางเลือกนะฮะ
ครับ
อ้าวทำไมอาจารย์ถึงใช้คำนี้คะแพทย์ทางรอด
เพราะว่า แพทย์ทางรอดเนี่ย มันเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนคนไทย
อืม
เราใช้ทั้ง วิชาปริญญาชีวิต ปริญญา ทาง ธรรม
ค่ะ
และปริญญา
ทางโสตอ๋อ
ทางโลก เพราะว่าการที่คุณมีปริญญา3ใบเนี่ยแต่บางคนเนี่ยมีปริญญาทางโลกแต่ปริญญาทางชีวิตเรียนตก
อ่า
เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะ ดูแลชีวิตของคุณให้มีความสุขและความสงบได้
อ่า
ในปัจจุบันนี้เราถึงบอกว่าทำยังไงถึงเราจะรู้สภาวะจิตตัวเองในการแพทย์ทางรอดก็คือการรวมศาสตร์ต่างๆเอามา
อืม
รวมอยู่ในแขนงเดียวกัน คือการ
อ่า
innovation
ครับ
พัฒนาการ
อือฮึ
แพทย์ทุกทางมาทั้งแพทย์แผนปัจจุบัน
อือฮึ
แพทย์แผนโบราณ แล้วก็ เรามา ต่อด้วยธรรมชาติบำบัด
อ่า
ธรรมชาติบำบัดของเรานี่ก็คือ เราจะใช้ อาหารเป็นยา เราจะไม่ใช้ยาเป็นอาหารในปัจจุบันนี้คนไทยเราเนี่ย มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาหารเพราะเรากินไม่เป็น
อ
อืมื
ม
กินไม่เป็นถึงได้ป่วยกันแต่ถ้าเรากินให้เป็นเราก็จะไม่ป่วย
อืมอืมอืม
ในปัจจุบันในเรื่องอาหารเนี่ย มันมีอาหารที่เรากินแล้วเราไม่ทราบเช่นว่าอาหารนี่กินแล้ว ล้างพิษ
ค่ะ
อืม
กินแล้วล้างยากินแล้วแสลงต่อโรค
อือฮึ
คนไทยยังไม่ทราบเลยยาอะไรอาหารตัวไหนที่กินแล้วแสลงต่อโรคบางคนเนี่ยรักษาจะหายอยู่แล้วไปกินอาหารแสลงทีเดียวตายเลยครับ
อืม
กลับมาอีกวาย
โอ้
แก้ไม่ได้
เอาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เรามาเข้ากันเป็นเรื่องๆนะคะอย่าง
เป็นอย่างนั้นเลย
ครับ
ที่บอกมาแล้วว่าอาจารย์เนี่ยเคยเป็นนายช่างมาก่อน
ครับ
นะคะทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมมาก่อน
อ่า
ครับ
แต่ว่าทำไมวันนี้อาจารย์ถึงมากลับมาสนใจว่าเอาละจะมาศึกษาเรื่องของแพทย์แผนไทย
อืม
ก็ต้องวันนี้ต้องขอกล่าวไว้ว่า
เอาคร่าวๆเลยค่ะ ค่ะ
ชีวิตผมเนี่ยอยู่กับงาน ทำงานเกี่ยวกับการสร้างเครื่องจักรซ่อมเครื่องจักร
อืม
ดูแลสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เราอยู่ตรงนั้นนะทำงานตั้งแต่ตี 4นะครับออกจากบ้าน
ค่ะ
กลับบ้าน 4 ทุ่ม
อือฮึ
วันดีคืนดีนะครับก็ภรรยาก็ไปหาหมอ พอหาหมอก็วินิจฉัย3โรงพยาบาลนะ
ครับ
จนมาถึงสถาบันมะเร็ง แล้วก็หมอก็เช็คออกมาว่าเป็นมะเร็งแต่ไม่บอกภรรยานะ
ครับ
จนวันที่หมอให้ผมเซ็นว่าภรรยาเขาอยู่ได้6 เดือนนะ
เดี๋ยวอาจารย์โทษนะที่บอกว่าเป็นมะเร็งเนี่ยเปิดเผยได้ไหมว่าเป็นมะเร็งที่ไหน
มะเร็งในรังไข่ครับ
โอเคอ่ะ
ก็หมอบอกอยู่ได้6 เดือน ผมก็คิดว่า แล้วเราจะทำยังไงจะให้เธอ รอด
อยู่เกิน 6 เดือนให้ได้
จาก ต้องยังไงต้องให้เธอรอดให้ได้มีคิดว่า
อือฮึ
เราก็คิดว่า เราคงจะทำยังไงก็หาวิธีทุกอย่างศึกษาทุกวิถีทาง อาการก็คือขั้นสุดท้ายนะ
ระยะสุดท้าย
ระยะสุดท้ายครับ
ก็ 6 เดือนน่ะ
อ่าฮะ
ใช่ครับระยะ
ครับ
คือหมอพูดมาว่า 6 เดือน
สุดท้ายครับ
โหตอนนั้น
นี่ ทำใจอ่ะเป็นเราเราต้องคิดว่า
อาจารย์น่าจะเฮิร์ตมากๆเลยนะฮะเนี่ย
hurt ครับแต่เราแสดงอาการให้คนป่วยทราบไม่ได้
โอเคคือแฟนยังไม่ทราบ
เรา
นี่กี่ปีมาแล้วคะอาจารย์
ตั้งแต่ปี50
โอ
50 ปีนี้
้
50 ครับ
55 5 ปีมาละค่ะ
ก็คือณตอนนั้นเราหัวใจสลายนะ
ค่ะ
สลายเลยครับ
เพราะเราเนี่ยอยู่กับสองคนตายาย
อ่าใช่เข้าใจ
เราก็มาคิดว่าถ้าฉันขาดเธอเนี่ยฉันอยู่ไม่ได้นะเนี่ย
คิดถึงขั้นตายตามเลยไหมฮะตอนนั้น
ก็โอ้ตอนนั้นก็คือเฟ้งฟางเราอยู่เขาขาดไม่ได้นะคือขาดไปก็คือฉันก็ไม่ทำไงก็เลยมาคิดว่านะเรายังมีลมหายใจอยู่นี่
อ่าโอเค อ่าฮะ
อือฮึ
เราทำไมจะไปยอมท้อยังไง
อืม
ก็เลยคิดว่าตราบใดที่ฉันมีลมหายใจอยู่นะเธอตายไม่ได้
อือฮึ
อืม
ก็มาศึกษา
สู้ๆมากเลย
ตอนนี้การศึกษาเนี่ย มันจะต้องมีเขาเรียกว่ามีหลักในการศึกษา
ค่ะ
อืม
เพราะในปัจจุบันในอดีตตรงนั้นน่ะ เรามีแพทย์แผนปัจจุบัน เรามีเขาเรียกว่าอาหารชีวจิตมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยที่จะไปรักษา
อือฮึ อืมอืม
คือเมื่อเราค้นพบแล้วทุกอย่างเสียตังค์หมด
อ่า มีค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันก็คือมันรุมเร้าเราหมดนะ
ครับ ครับ
เฉพาะค่าคีโมค่าโรงพยาบาลค่าผ่าตัดนี่ก็หลายตังค์อยู่แล้ว
เป็นแสน อ่า
แล้วไหนจะต้องหลังจาก บำบัดเธอแล้วเนี่ย
พักฟื้นอีก
ต้องพักฟื้นอีก
ครับ
นะครับก็เลยณวันนั้นน่ะที่ผมหามภรรยาไป
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นบุญของผมและภรรยาที่ได้ไปที่วัดพุทธโคดม
อยู่ที่จังหวัดไหนฮะ
จังหวัดชลบุรีศรีราชา
โอเค
ไปถึงแล้วตรงนั้นก็เป็นคอร์สธรรมชาติบำบัด ของอาจารย์สุทธิวัฒน์
อืม
เขาให้ทำอะไรบ้างฮะ
ก็คือสอนเรื่อง ปัญญาทางธรรม
อ๋อ
ก็คือให้รู้จักว่าทำยังไงถึงจะเราจะทำสภาวะจิตใจ สร้างทางเดินชีวิตที่ถูกต้อง
หมายถึงนะวันนั้นภรรยาอาจารย์ทราบแล้ว
แกไปนี่แกก็ไม่รู้ว่าจะไปทำไมว่าไปเดินไม่ได้นอนไปนะฮะให้คีโม18เข็ม
อ๋อคือทราบแล้วใช่ไหมที่ให้คีโมเนี่ยคือรู้แล้วว่าตัวเองเป็นมะเร็ง
ก็รอด18เข็มนี่รอดแล้วแต่ว่าตอนนี้มาพักฟื้น
ค่ะ
คือต่อสู้กัน
อ๋อ
คืออาจารย์ทำคีโมก่อนเลย
มาถึง 10ใช่ครับ
คือคุณหมอบอกว่าให้ทำ
ผ่าตัดเสร็จคีโม
ค่ะอือฮึ
18เข็ม
อือฮึ
แล้วก็ พา มาที่วัดพุทธโคดม
อืม
ก็มาศึกษาว่าฉันจะต้องช่วยเธอด้วยการธรรมชาติบำบัด คือการใช้อาหารเป็นยา
อือฮึค่ะ
ณตรงนั้นน่ะ เราก็มาค่อยๆศึกษาดูว่า อาหารอะไร ที่จะทำให้เธอกลับมาสู่สภาพเดิมได้
อือฮึ
ค่ะ
ผมเองเนี่ยหน้าที่อยู่ที่สถาบันมะเร็งเนี่ยผมเป็นคนที่โชคดีเพราะว่าสถาบันมะเร็งก็สอนเรื่องโภชนาบำบัดให้ผม
ค่ะ
ครับ
สอนนะว่าทำยังไงอาหารนี่จะทำฟื้นฟูยังไง
อือฮึ
ครับ
และหลังจากนั้นก็คือเราก็ต้องไปศึกษาด้วยที่พุทธโคดมก็มีอาหารธรรมชาติบำบัด ก็คืออาหารที่จะสามารถจะสร้างไม่แสลงต่อโลก แล้วก็กินแล้วก็จะ มีสุขภาพที่ดีฟื้นฟูแล้วก็ไอ้ release คือ
อ่าฮะ
chemotherapy เนี่ย
ทำลายไปอือฮึ
มันอันตรายมากเพราะว่ามันทำลายเซลล์ทั้งหมดทั้งร่างกาย
อืม ใช่ค่ะ
คือบางทีมันค้างอยู่
ค้างอยู่
อ่าฮะ
เราก็ต้อง release มันออกไปแต่การ release เนี่ยเราก็ต้องศึกษาว่าคนเราเนี่ย ระบบในร่างกายเราเนี่ยสมัยก่อนเมื่อ 2,600 ปีปู่ชีวกเขาพูดว่าท่านพูดว่าคนเราประกอบด้วย5ธาตุดินน้ำลมไฟอากาศ
อ่าฮะ
อือฮึ
อ่าฮะ
แต่พอมาในแผนปัจจุบันแล้วเรามาดูว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะ มัน มีทั้งหมด11ระบบร่างกายเรา ตอนนี้ไอ้11ระบบเนี่ยก็คือจากร่างกายเธอเป็นคนที่สวย
ครับ
อืม
แล้วก็น้ำหนักก็ประมาณสัก60 ฝ่า
ก็กำลังดีหุ่นดีผู้หญิง60
อือฮึ
ปรากฏให้คีโมเสร็จเหลือ13 43 กิโลเหลือแต่กระดูกนะครับ
40 43กิโล
ใช่ครับเหลือแต่กระดูกก็คือซากศพไปหามไปที่อาจารย์สุวัฒน์ไปดูแล้วก็ผมก็ไปเรียนไปศึกษาด้วยจะทำยังไงให้เธอได้ ก็ไปต้องไปศึกษาต้องศึกษาตัวเองด้วย ว่าเราเนี่ยไม่ใช่ไปฟังคนอื่นแค่อย่างเดียวเราต้องดูว่าไอ้ระบบในร่างกายเราเนี่ย
อืม
มันมีระบบอะไรบ้าง
ครับ
แต่ละระบบมีความสำคัญยังไง
อือฮึ
อือฮึ
เราก็ไปศึกษาทีละระบบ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 
อืม
แล้วก็ศึกษาว่าเมื่อเราใช้อาหารเป็นยาแล้วเราปรับเรามีการปรับสมดุลเนี่ยนะ
อือฮึ
เขาเรียกปรับสมดุลร่างกายปรับทั้งหมดเลยเพราะเส้นประสาทคนเราเนี่ย 72,000 เส้นเมื่อสมัยพุทธกาลปู่โชคได้พูดไว้
ครับ
เมื่อเส้นประสาท 72,000 เส้นเนี่ยแต่มันมีเมนอยู่43 คู่
อืม
กระดูก33 ข้อกระดูกหลังนะครับแล้วเราต้องคิดถึงว่าตอนที่เราเกิดมาเนี่ย เราเกิดจากสายสะดือพ่อแม่
อืม
สายใยผูกพันจากพ่อแม่
อืม
เมื่อเราเกิดมาเสร็จแล้วเนี่ย ก็มีการตัดสายสะดือ เพราะฉะนั้นเมื่อตัดสายสะดือก็การให้อาหารมันไม่ใช่ทางสะดือแล้ว มันเป็นให้อาหารจากกระเพาะเช่นเดียวกับคนเราเนี่ย
อืม
หลังจากที่ มีเขาเรียกว่า ทุพระเมรุที่สะดือเนี่ย
ครับ
พอเสร็จแล้วเราก็จะมาดูถึง การระบบของร่างกายระบบที่ร่างกายที่จะผลิตหรือการป้องกันโรคได้คือระบบกระดูก
อืม
กระดูกสันหลังเนี่ยเป็นตัว
กระดูกสันหลังเป็นตัวทำป้องกันโรค
ควบครับ ใช่ครับเพราะว่าเป็นเมนของร่างกายเขาบอกว่าตัดแขนตัดขาคนเรานี่ตายไหมไม่ตายนะเป็นคนพิการ
ค่ะ
ครับ
กระดูกสันหลังทั้งหมด33ข้อเนี่ยเป็นโรงงานผลิตเส้นเลือดทุกอย่าง
อือฮึ
เส้นประสาทหัวตับไตไส้พุงเกิดจากกระดูกสันหลังทั้งหมดเพราะฉะนั้นการศึกษาเรื่องระบบของร่างกาย และก็เส้นประสาทเนี่ยสำคัญมาก ก็คืออย่างเส้นประสาทสมอง12คู่เนี่ย
อืมอืม
เราก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าการจะฟื้นฟูร่างกายฟื้นฟูระบบประสาทเส้นประสาทออกมาเนี่ยเราต้อง
อืมอืม
ฟื้นฟูทั้งหมดทั้งร่างกาย เมื่อเส้นประสาททั้งร่างกายเนี่ยเรารู้แก้ไขได้แล้วเราก็ต้องมาระบบที่สองก็คือระบบเกี่ยวกับระบบการย่อยอาหาร
อ่าฮะ
อือฮึ
ระบบย่อยอาหารเนี่ยคนให้คีโมจะทรมานมากนะฮะ
ค่ะใช่ไม่เคยเห็น
เพราะว่าเขา
ทานไม่ค่อยได้
ทานไม่ค่อยได้แล้วก็ไม่ได้ผมเนี่ยเป็นนักที่วันหลังจะทำโภชนาการแล้วเสร็จแล้วผมทำอาหารให้เธอเนี่ยบางทีวันละ10
ไม่อยาก
อย่าง กินไม่ได้แม้แต่อย่างเดียว
สำรอกมาหมด
สำรอกหมด
อือฮึ
ก็ตอนหลังก็มาคิดว่าผมทำน้ำส้มให้เธอกิน ทานน้ำส้มนะซื้อส้มมาเธอก็กินไม่ได้ ตอนหลังเนี่ยผมมาได้ค้นมะพร้าวอ่อน
ครับ
อือฮึ
นะครับ ผมให้ภรรยาผมทานมาน้ำมะพร้าวอย่างเดียวเนื้อไม่กินนะฮะ
ฮะทานแต่น้ำทานแต่น้ำ
วันละ10 ลูก วันละ10 ลูกครับ
โทษนะฮะอาจารย์แล้วไอ้หลักสูตรของอาจารย์เนี่ยใช้ได้กับผู้ป่วยทุกคนที่เป็นมะเร็งใช่ไหมฮะ
ทุกคนเลยครับ ทุกคนเลยครับ
แล้วเรียนให้คุณผู้ชมทราบก่อนนะครับบางท่านที่เพิ่งเปิดมาเจอว่าอาจารย์กำลังคุยถึงเรื่องอะไร วันนี้เราเชิญอาจารย์มาเพราะว่าเราจะมาคุยถึงวิธีการต่อสู้กับโรคมะเร็งและรวมถึงวิธีการป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นแล้วถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราจะทำยังไงซึ่งอาจารย์ก็ได้เล่าถึงชีวิตนะฮะของคู่ชีวิตของอาจารย์ก็คือภรรยาที่เคยป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วก็ เหมือนกับจะสูญเสียเธอไปแล้วในตอนนั้นแต่ว่าอาจารย์กำลังเล่าให้ฟังว่ามีวิธีการรักษายังไงบ้างอ่ะเอาต่อพูดถึงไอ้
ใช่ครับใช่
factory main ข้างหลังที่มันเป็นโรงงานกระดูกใหญ่แล้วไงต่อ
ครับ ก็คือเราก็ต้องมีการหนึ่งก็คือการปรับโครงสร้างสมดุลเส้นประสาททั้งหมดและปรับ
เริ่มจากอะไรฮะ
เริ่มจากการปรับเส้นประสาททั้งหมด
ทำยังไงฮะ
ก็คือ ระบบเส้นประสาทต้องเข้าใจว่าระบบสมอง12คู่เส้นประสาทสมอง แต่เราต้องสังเกตจากเขาเรียกว่า กายวิภาคศาสตร์ และสรีระของเธอว่าเธอเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน
อืมอืมอืม
แล้วสิ่งที่เธอขาดมีอะไรบ้าง ก็หนึ่งคือฮอร์โมนหายแน่นอน
อืม
เราก็ต้องดูว่าฮอร์โมนก็คือตอนนี้บอกเมื่อกี้ผมให้ทานน้ำมะพร้าววันละ10 ลูก
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะในน้ำมะพร้าวมีฮอร์โมน
ฮอร์โมนอะไรคะ
เอสเตอร์อ่าฮะ
เอสโตรเจนเอสโตรโลนนะครับแล้วก็มี แร่ธาตุอีกเยอะแยะในนั้น แล้วเด็ดสำคัญที่สุดคือล้างพิษได้ดีที่สุด
โอ้
ล้างพิษได้ดีที่สุดเลยน้ำมะพร้าวเพราะ คุณคิดดิน้ำที่อยู่ในกะลาที่
I see I see I see
รอบนั้นน่ะ
อ่าฮะ
อือฮึ
ข้างในมันมีน้ำได้ยังไง
อ่า
แล้วเป็นน้ำที่วิเศษมาก
อืม
ถ้าคุณรู้จักใช้ น้ำมะพร้าวนี่นะ และเอาไปทำประโยชน์รู้จักกินเขาบอกว่ากินให้เป็น
อือฮึ
แล้วรู้ให้ลึกคุณสามารถจะช่วยคนข้างเคียงคุณได้แน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นศาสตร์ต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าศาสตร์ทางรอดเนี่ย ก็บอกแล้วว่าศาสตร์ทางรอดเราต้องเข้าใจ แล้วก็ศึกษาให้ถ่องแท้
ครับ
แล้วสำหรับการจะกินอะไรเนี่ย ไม่ใช่ว่าพอกินเสร็จแล้วก็จะเลิกกินไม่ใช่
อืม
คุณกินอาหารเป็นยาเนี่ยกินอาหารเป็นยาคุณกินได้ตลอดเวลา
อ
ไม่ต้อืงไปกำหนดว่าวันนึงต้องกินกี่มื้อ
ม อืม
คุณมี แล้วก็ไม่เดือดร้อนการให้รางวัลชีวิตกับร่างกายเนี่ยสำคัญมากนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
บางคนบอกว่า ทำได้ทุกอย่างแต่รางวัลชีวิตกับร่างกายไม่เคยทำให้กับตัวเองเลยไม่เคยดูแลตัวเองพอป่วยไปให้คนอื่นดูแลเขาจะรู้เท่าเราตัวเราเองเหรอ
อืมอืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องรักจักดูแลและรักษาระวัง
อ่ะ
ครับ
และศึกษาให้ดูว่า11ระบบของคุณเนี่ยจะดูแลยังไง
โอเคเอางี้หมายขอสรุปในช่วงแรกนี้ด้วยกันนะคะคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าโอเคเราเนี่ยได้คุยกันในภาพกว้างกว้างเกินไปยังไม่ได้เจาะลึกลงไปนะคะเพียงแต่ว่าหมายต้องการจะให้คุณผู้ชมทราบว่า
ครับ ครับ ใช่
ปัจจุบันนี้ภรรยาของอาจารย์กลับมามีชีวิตที่ปกตินะคะ
ใช่ครับ
เรียกว่า 100% ได้ไหมคะหรือเกือบ 100% นะคะคือไม่มีคำว่ามะเร็งแล้วมันมีความเป็นมาอย่างไรแล้วอาจารย์ดูแลอย่างไรนะคะเอามาเป็นเรื่องๆเลยในเรื่องของการดูแลเรื่องของระบบต่างๆที่อาจารย์พูดเอาไว้กว้างๆนะคะ
100% 100% แล้วครับ ไม่มีแล้ว ไม่มีครับ ครับ ครับ อืม
ว่าดูแลเรื่องอาหารอย่างไรดูแลซึ่งนำไปใช้ได้คุณผู้ชมมีคำถามมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของมะเร็งในวันนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวโทรศัพท์เข้ามาถามที่อาจารย์ที่
ครับ ครับ
02 403 3456 นะคะ ไขข้อข้องใจได้ทุกเรื่องแล้ววันนี้สำหรับคุณผู้ชม8ท่านแรกที่โทรเข้ามาเราก็จะมีหนังสือ3ประสานจากหมอ3แขนงนะคะ
ครับ อืม
กู้วิกฤตปัญหาสุขภาพของคนไทยอาจารย์รับประกันได้เลยว่าเรา ไม่รู้จักเรื่องราวของการกินการอยู่เนี่ยอย่างแท้จริงเราถึงเจ็บป่วยกันในทุกวันนี้อาจารย์ในหนังสือนี้ท้าบอกได้เลยว่าเนี่ยท้าประชันกึ๋นกับหมอแผนปัจจุบันเลยนะคะเอาแผนไทยของเราเนี่ยลงไปสู้กัน
ครับ อืม 8สายแรก
นะคะ ซึ่งน่าสนใจมากนะคะข้างในมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องที่เขาไปสัมมนา
ฮะ
นะคะวิเคราะห์กันมาแล้วเดี๋ยว8 สายแรกมอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ด้วย
ครับ ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวกลับเข้ามาคุยต่อรวมถึงสายที่จะ ให้พูดคุยกับอาจารย์ได้นะคะเดี๋ยวใหม่จะมาขอเจาะกับอาจารย์เป็นเรื่องๆไป
ครับได้ครับได้ครับ
นะคะ
โอเคครับช่วงนี้พักสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ